สบายดีทุกคน นี่ดินบ้านนาก็มาเข้าสวนไผ่ตัดหน่อไม้ นี่ก็ บ่ฮู้ว่าสิได้ส่ำใด แล้วก็มาลุ้นไปนำกัน ทุกคน ผู้ใดเข้ามาเบิ่ง ในช่องของดินบ้านนาแล้วก็ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งการติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไป เอามาตัดหน่อไม้กันทุกคน ว่าสิได้ส่ำใด นอน นอนนี่นอน หาเบิ่ง เดี๋ยวเอารถมาเก็บ รถเข็น รถเข็นมาเก็บ ส่องหาดีๆ แอบอยู่ เดี๋ยวบ่ดีก็บ่เห็น มาอีกทีก็ ขึ้นถึงกลางกอแล้ว อันนี้แหนง แหนงก็เอา แหนงก็แซ่บ หน่อแหนง โอ้ นี่ก็ขึ้นสูงแล้วนี่ สูงแล้วก็ต้องเอาเด้อนี่ ฮอยกระรอกที่กินแล้วนี่ กระรอกกัดแล้วก็เรียบร้อย เสียถิ่มไปซิ ต้องตัด ตกแล้ว อึ๊บ ลงไปลึกเลย ไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเอารถมาเก็บ เอารถเข็นมาเก็บ ใส่อีก โอ้ นั่นขึ้นสูง อีกหน่อหนึ่ง แล้วฝนตกแล้ว หน่อไม้ก็เริ่มออก ก็ได้ตัด เอา อาทิตย์ละครั้ง เข้าสวนไผ่อาทิตย์ละครั้งตัด ก่อนนั้นที่สูงๆก็ต้องได้ ปีนขึ้นไปด้วยนี่ สูง ต้องได้ปีนเลย ได้ปีนขึ้น เอา เอารถเข็นมาเข็น รถเข็นมาเข็นเก็บ ก่อนนี้มันอยู่ไสอีก โอ้นี่เด้ ใหญ่เลยนี่ ใหญ่ ใหญ่เลย ใหญ่ครับ เอารถมาเก็บ ใส่อีก อีกบ่ นี่ก็ ช่องของดินบ้านนากำลัง เข้าสวนไผ่ตัดหน่อไม้ทุกคน ลุ้นไปนำกันว่าสิได้ ส่ำใดมื้อนี้ หน่อไม้ก็ ออกดีอยู่เพราะว่าฝนตก เพราะว่าฝนตกหน่อไม้ก็เลย แทงยอดออกดี ในร่องน้ำ ทางสวนไผ่ก็ เป็นคลอง น้ำเป็นที่ลุ่มต่ำ มีต้นไม้ขึ้นสูง ต้นไม้ขึ้นหนาแน่น แล้วก็ปลูกกอไผ่ไว้ริม ตลิ่งกันทรุด เพราะว่ารากไผ่ก็สิช่วยยึด ดินบ่ให้ พังบ่ให้ไหลลง นี่ก็ ปลาก็มีเด้อนี่ ปลาก็หลาย ปลาก็ต้องใส่ ลอบใส่จั่น ใส่เบ็ด เพราะว่ามันมี กิ่งไม้กิ่งไผ่หลาย มีต้นอ้อต้นธูปฤาษีหลาย ข้างกอไผ่ ตอนนี้มี มีกระสอบ สำหรับเอามากัน กันน้ำเข้า น้ำที่เข้าไป ท่วมข้างใน มีใส่อีกแน่ บ้านนาก็เข้าสวนไผ่ มาตัดหน่อไม้ ทุกอาทิตย์ทุกคน มาตามกำหนด พอถึง วัน ศุกร์ก็ต้องเข้ากอไผ่เข้าสวนไผ่มาตัด ตัดหน่อไม้ เพื่อที่จะเอาไป แปรรูปขึ้นแผงขายผัก มีหลากหลาย ของสดๆที่อยู่ ใน สวนก็เอาไปขึ้นแผงขาย นี่คือที่ตัดไปแล้วเดี๋ยวเดียว รถมาเก็บ เอารถเข็นมาเก็บ